สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งไทยฝั่งสปป.ลาวเด้อ
โอ้มีแฟนคลับพอเลยตอนนี้
ที่เขามาเบิ่งส่องตาภารแซ่บนัว มื้อนี้เสนอเมนูลาบเหนียวปลาสร้อยครับ
เครื่องดำ
โอ้ฟังต้นขาวผมเป็น
ฟังนี่แหล้ว
เขียน
ปลาสร้อยไปจางม่องมานี่ครับพี่น้อง ใหม่ๆสดๆอยู่นี่ นี่คือหมากลิ้นฟ้า
แย่งข้อหา
ภาษาไทยว่าหมาก เพกา เพื่อนหมากเพกาภาษาไทยครับ
โอ้ฟังถึงหันบ่หน่อยด้วยนะ
บัวได้ไหน
สวยสดๆพี่น้องตัวใหญ่ๆเนี่ย
บ่ดกเลยบ่
ดูแค่ไหน
เห็นมั้ย
ฟังมันมุนครับ
ลาบเหนียว
ลาบเหนียว
เลิกงานมากก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าพี่น้อง บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
หาสั่งเก่งให้แบบนี้ใส่ เย็น สั่งที่ละ แค่คิดตัว
นี่ครับทีมงานมันนะ ได้ฮอด
ของฝากของต้อนพี่น้องเอ้ย
ของฝาก เป็นพวงมาลัยอะไรใส่ข้อยกันเลย
มื้อนี้เอากุ้งมาสู้กันก้อยครับมันก็เลยเอาของต้อนให้
โอ้คักคักคัก
ย่างดีเลยได้หอดไข่
อย่างเถเลยอย่างเถเลย
หอดไข่
คนน่ะไม่ฮอดใคร
ขอบคุณทีมงานหลายๆ
นี่เพิ่นเอากุ้งมาก้อย กุ้งเต้น
เอาละ
โอ้อาหารหลายอยู่ครับเมื่อนี้ทั้งก้อยปลาทั้ง
ตัว ขอบคุณครับของฝาก
ลาบปลาลาบเหนียวปลา
ของฝากจากทางบ้าน ขอบคุณหลายๆทีมงาน
ทั้งก้อยกุ้ง นี่นะครับทีมงาน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในยามแลง
ลาบปลายังกับปลาสอยบ่
ลาบปลาสร้อยลาบเหนียวปลาสร้อยครับสูตรละเอียดครับมื้อนี้
ได้มาก
ปลาสร้อยฟังปลาสร้อยฟัง
เดี๋ยวจะมีเมนูใหม่ๆหรอก
สูตรละเอียดสูตรละเอียด
หอมน้ำลาบ ลาครับ
เดียวกันกับปลาตอง เราปลาตองมันจี
เดียวกันละ
เหนียวกัน ตัวนี้แต่ว่าก็เฮ็ดได้คือกันพวกปลาขาวสอยบ้านเฮา
แม่น ดีปลาสร้อยเนี่ยมันสิแซ่บกว่า ถ้าใส่ดีมันนำ
มาแล้ว ยาล้างหัวเข็ม
ใส่มันอยู่เซนทิ่มแล้วบ่
ใบมะกรูดน้อยวะ
แม่นต้องใบมะกรูด
ว่าเนี่ยอันนี้หันไม่สวย
เดี๋ยวจะเป็นผู้ช่วยเชฟ เดี๋ยว
ทั้งพริกป่นทั้งข้าวคั่วเพิ่นว่าใส่ได้
ใส่
เวลาโขลก
ใส่พริกป่นก่อนครับ พริกป่นกับใบมะกรูดใส่ได้เลย เอาดิใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ใส่น้ำกันเลย
ใบมะกรูด
ยังเข้ากัน
ใบบักหูด บ้านผมเอิ้นบักหูดแต่ก่อน เมื่อเปลี่ยนมาเป็นบักกูดแล้ว
ไปจิกตูดแล้วอยู่บ้านเอิ้นผู้เฒ่าเอิ้น
หมากมันเป็นกระปูดกระเปียด พริกป่น พริกป่นเด้อพี่น้อง
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาเด้อ
แดงจึงครึ่ง
เอาไปกินจักจั่นเด้อบัด
แล้วเลย
นี่ครับใส่ข้าวคั่วลงไป ว่ามันง่ายเลยข้าวคั่ว ข้าวคั่วบ่ได้ตำเอง
หอมอยู่
โอ้ยหอมหอมหอม ซื้อ ตลาดแต่ว่า
เดี๋ยวเราต้องเลือก
ร้านประจำ
ว่า
หอมดี
หอมบ่ ว่าเอาอยู่ห้องยังเหลือเด็ด
หอมอยู่ กินก็หอม
ให้ตู้เย็นไว้ด้วยบัด
แม่นใส่ตู้เย็นเลย
ถือข้าวคั่วไปมันก็หอมครับลาบ ใส่เกลือลงไปให้พี่น้องเกลือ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 
ตามด้วยหัวอาหารครับ
อันนี้ว่าเป็นยังดังนี่เนี่ยมัน
เปิดมาผงนัว
อันนี้หัวอาหาร
ผงสู้แซ่บ
แป้ง
แป้ง
ขาดบ่ได้ครับขาดบ่ได้ เพราะว่าลงทุนมาโดนแล้วลงทุนมาหลายแล้ว
ละเอียด
ที่เราจะของ
ไข่ที่ไหนบ่
นี่แก้วนี่เด็ นี่ก็นี่เด็
ตามด้วยผักครับ
แก้วจะดี
ผักที่เขาหั่นไว้แล้วครับ
เดียวได้ว่า
ต้นหอมผักชีหอมแดง
ลุงหมอนกินข้าวหรอวะ
มันกินข้าวแล้วกินว่างไปย่างขึ้นมา
ใบมะกรูด
กำลังกินเรากินแต่เว้นบ่ได้5 โมงเลิกงานมาเรากินเลยนะฮะ
ผักกัน
รักษาหุ่นเนาะ
ใบมน
เรากินเบียร์
สะระแหน่นะครับ
เราบ่กิน เฝ้ากิน แต่ว่าแต่มันสิอยาก
โอ้เกือบเต็มครกบัดนี้
ใส่ผักลงไปแล้วที่แขนไว้แขนมัน
บาดนี้ เอากินดังมุดน้ำมันยังได้เลย
อันนี้บ่คนใส่ใส่ก็บ่ดีซ้ำคนใส่โคกเด้เอาไปใส่หม้อใส่หยังลาบบ่ได้บ่ดีซ้ำเค็ดใส่โคกเด้ บ่ชิมซื่อๆเด้อจ๊ะบ่ทัน อันนี้เด้
ตอนไหนได้บ่
บ่ทันได้ใส่
บ่ใส่บักนาวบ่ใส่หยังแม่นบ่
อันนี้ชิมซื่อ เทียบเบิ่งซื่อนะ
บ่ดีใส่บ่ได้
แม่นบ่
ตายแล้วหาแม่ไม่เจอ
น้ำใส่บ่ได้เลย
เอาบีงัวเนี่ยมาใส่อยากขมเนี่ย
บ่
แม่อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า
มันบ่เข้ากัน ปลาได้เกลือ
จางไรเติบ เกลือน้ำเลย พอน้ำปลามันจะบ่ถึง
เพราะว่าไอ้นั่นใส่บ่หน่อยนะ
จางนี่จางไรเติบ เพราะว่าเนื้อปลามันหวาน ไม่ จะเป็นอาหารทั้งเลยหรอกกัน ป้าหัวสัก มีความปลาเขา
แล้วเหรอครับพี่น้องมากินข้าวเด้อครับ
นี่ด้วยนี่
กินข้าวแลงนำกันแซ่บ
นี่เลย
ๆมีลาบปลาสร้อย
เอาไปจะไว้ไฟ
ลาบเหนียวปลาสร้อยครับหมักลิ้นฟ้ามี
มาลิ้นฟ้า
หนึ่งปลาตะเพียนครับปลาแม่
เคยกระดูกหมูมันตัวนี้
ก้อยกุ้ง แกงเห็ด แกงเห็ดเฟี้ยงเหรอครับ
มันฝั่งเลย
ตอนนี้แซ่บๆพี่น้องมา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 
แฟนมาเด้ออย่าแฟนมาเด้อ
กินข้าวครับกินข้าวกินข้าวแลงนำกัน
จะของเลย
ตาทองคือเขาครับ
กินเขาเด้อกินเขาเด้อหิวแล้ว
เสียบต้อม
ครับผม ครับ
เสียบจอยครับ
กินข้าวแซ่บปะเนี่ย
มาครับมาครับผมเก็บบองคือเก่าครับ
เสียบบองครับ มามากินข้าวครับกับทีมงานกินข้าวสามัคคีกัน
ทีมงาน
แซ่บๆพี่น้องมา
เต็มถุงแก้ว
ยังอยากเมื่อยงานมา
มันเขาจะ2 ทุ่มนี่หรอ มาหรือไปถุงต่อดีมานี่หรอ
ทีมงาน
เอาเบียร์ให้งานบ่
วิชา ก็ต้องสวยเลยบ่
โอ้บ่
สองถ้วยสองจานกินก็บ่เบิดเราไปครัว
เบิ่งเพิ่นกินแซ่บๆพี่น้อง
เราไปตักกันเดียวเลยช่วยกันจำ
เดี๋ยวเอาไป ห้วยครบ
เปลี่ยนปันก็ต้องล่าง
เดี๋ยวก็ได้ล่างแล้วเนี่ย
ฮะว่านั่นบ่
ห้วย
เอาทั้งแกะไป เอาเด้อนี่เด้อคำแรกเด้อคุยเบิ่งก่อน
เอา
โอ้ลาบเหนียวปลาสร้อยว่าซั่น
เพิ่นหัดกินข้าวเหนียว
โดนแล้วครับ หากินข้าวเหนียวมาหาแบบนี้เรา
หักบ่
ปลาสร้อยเด้อนี่ลาบปลาสร้อย โอ้มาหาแบบนี้ท่านคนกินข้าวเหนียว
กินนั่นเราก็จะกิน
แซ่บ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 พี่น้องแซ่บ
โดนเพราะว่าบ่ได้เมื่อบ้านนั่นเดียว
คำแรกคำแรกนี่คือจิ๊บนี่ โอ้พระเจ้าจอด
ดูเนี่ยนี่เถิงไปนั่นละ
มาพะเนี่ยเป๊ะ
แซ่บแต่ว่า
มารูปแบบใหม่ต้น
โอ้ยคักคักแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ พักเบิ่งกันนะบัดนี้
ยังบ่นี่ ใบม่วงหิมพานต์บ่
แม่น ใบมะม่วงหิมพานต์
เดี๋ยวโอ้ใส่กระลาบเหนียวมึงนะ ว่าคักนี่เขาว่า
คักเหรอ ใบม่วง ม่วงหิมพานต์
เลย
ต้องปรับต้นน่ะ
จิ้มแจงเห็ดมัน
เป็นไงบ่เนี่ย
โอ้ยกับปลานี่เลี้ยวแจงเห็ดนะ
ให้ซองอันเอียงก่อน
ซ้ำแจงเงี้ยเหรอดิ
พี่เอียงก่อนที่เขา ทีวี
ถ่ายวิดีโอ ต้องเฟียดต่างหาก ได้ครับพี่น้อง
มาเลยปลาเอ้ยปลาปุ่นเนื้อเย็นกับมาเนาะ
อาหารเลยแซ่บคุณแซ่บ ขอบคุณหลาย
โอ้ยบอกคำเขามาปาดได้ไหมเลย นี่จังดีกากเนี่ยปาด
ออกยัง
แหมคำเดียวนี่คือมีคนเอานี่
จานเลยเอาคำเขา
เอาครับคำเดียวเนี่ยเอาป่ะนี่
แซ่บไรเลย
จบคลิปนะเร็วๆเดี๋ยว จบคลิป
ช่วย
ครับ
นี่แม่คำบ่โจ้นี่ให้ผู้ใดเอาก็บ่เอาเลยโอ้
จานจังสิได้ล้างบ่ได้ล้างหรอกเด้อ
ย บ่ให้แล้ว
ไอ้คนเลยเสียแย่บัด
กับเด้อกับเด้อ คำสุดท้ายแล้วบ่มีผู้เอานี่
เอาคำสุดท้ายป่ะเนี่ย
ต้องกันไปกันมาอยู่จัดไหนเลยวันนี้เอาคำสุดท้าย
เอา
ตุ้ยวัดสวยนะบ่นี่
ลาบ
ได้บ่นี่
ตัวยังเบิดเนาะ
โอ้
โอ้ยแซ่บหลาย
คักแล้วนี่บ่หน่อยแล้วนี่
โอ้ครับ
หมดแล้วหมดแล้วคำสุดท้ายแล้ว
หนึ่งปลากับแฟนแกงเฮ็ดกับแฟน
แซ่บเป็นแซ่บที่เอาผักใส่กันนะบ่เนี่ย
ลาบปลากับแฟน
มะละ
ปีผมแปลง
พริกกับเกลือแฟนแล้วเอาขึ้นมาได้
ผู้ใดบ่แซ่บก็พ่อไปให้กินเด้อ
เอาเราจมมันยังอ่ะ
แซ่บไปหาหมอหอยก็ถึงว่าตัว
เอี่ยมแล้วครับพี่น้อง
เหลืออยู่สามปีเนี่ย
โอ้แซ่บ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  โจนบ่เหลือแล้วครับเนี่ยเหลือน้อยเดียว
หม ดไปจานนึงเหลืออยู่ถ้วยนึง
แฟนเดินเติมพี่น้อง
แฟนเลยเนี่ยนะ
จานนั้นหมดเลย
มีแต่แนวเป็นเปลี่ยน
มีแต่แนว
เดี๋ยว
แซ่บๆครับเนี่ย
ผมคือเสียดายเถอะ โคตรแซ่บเลยล่ะ
นี่หัวมัน
ครับครับครับ
เหลือแต่หัวซิมหัวก่อน
กินข้าวสามัคคี
เข้าสามัคคีแบบเหมือนกับทีมงานครับพี่น้อง
ทีมงาน
โดนๆอย่างไงมาปะกันเทีนึง
โดน
แง่นอยู่บ่
โดนๆที
โดนชั่วโมง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้กันเด้อพี่น้อง
ขอบคุณสำหรับ
ฝากกดติดตามกันเด้อกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปต่อไปครับ
ช่วง นี้คลิปลุงเน้นทุกมือเลย
พี่น้อง
นี่ครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามนะครับเด้อ
เชฟบองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชฟจอยเชฟต้อมครับ
มีมื้อหน้ามีเมนูเด็ดๆเดี๋ยว
ตาท้องครับ
อาทิตย์หน้างดก็อาทิตย์หน้างดโยกของไปของมันครับ
จะมาแนะนำ
อาทิตย์หน้างดแต่ว่าอาทิตย์มือไปนี่
ลืมเนี่ย เขาก็ต้องติดตามอันภายภาคหน้าแต่บ่รู้มือเลย
ออกแท้
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ